กราบเรียนสมาชิกสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับผมนายสุรินทร์ วรกิจธำรงครับรองอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลขออนุญาตนำเรียนรายละเอียดกองทุนพัฒนาน้ำบาดาลที่ที่เข้าวาระครั้งนี้โดยสังเขปนะครับ การจัดตั้งกองทุนพัฒนาน้ำบาดาลการเราจัดตั้งตามมาตราเจ็ดจัตวานะครับ ที่ตามพระราชบัญญัติน้ำบาดาลปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ครับ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการศึกษาวิจัยพัฒนาและอนุรักษ์น้ำบาดาลและก็สิ่งแวดล้อมครับ โดยรายได้ของกองทุนจะมาจากสองส่วนก็คือหนึ่งก็คือรายได้ของค่าใช้น้ำนะครับสองก็คือค่าอนุรักษ์น้ำบาดาลครับ โดยการใช้จ่ายเงินกองทุนจะใช้ตามใช้จ่ายตามมาตราเจ็ดเบญจนะครับของพรบน้ำบาดาล สองพันห้าร้อยยี่สิบ ครับ ซึ่งการตรวจสอบรายงานของกองทุนน้ำบาดาลเนี่ยจะตรวจสอบตามมาตราเจ็ดอัฏฐวรรคสองนะครับแห่งพระราชบัญญัติน้ำบาดาล สองห้าสองศูนย์ ครับ ซึ่งจะมีสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเป็นผู้สอบบัญชีครับแล้วก็ประเมินค่าใช้จ่ายแล้วก็ทรัพย์สินของกองทุนครับ และเมื่อได้ตรวจสอบและรับรองงบแล้วก็จะส่งให้กระทรวงการคลังทราบแล้วก็ทำบันทึกรายงานให้ครม.รัฐสภาและประกาศในราชกิจจานุเบกษาต่อไปครับ สำหรับการตรวจสอบ รายงานการเงินของงบกองทุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยได้ ทางสำนักงานตรวจตรวจเงินแผ่นดินได้ตรวจสอบรายงานเสร็จสิ้นเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับแล้วก็กรมได้ส่งให้กระทรวงการคลังทราบแล้วก็ทำบันทึกถึงผลการรายงานเรียบร้อยแล้วครับ โดยกล่าวโดยสรุปณวันที่ สามสิบ กันยายน หกสี่ มีสินทรัพย์จำนวน สามพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทเศษครับมีหนี้สิน ยี่สิบสองจุดเจ็ด ล้านบาท มีส่วนทุน สามพันสี่ร้อยหกสิบห้า ล้านบาทเศษครับ มีรายได้ หนึ่งพันสี่สิบเก้า ล้านบาทเศษและมีค่าใช้จ่าย สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทเศษครับจึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบและพิจารณาครับขอบคุณครับ